คัมภีร์วิถีเซียน ภาคแดนเซียน ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คัมภีร์วารีหนักทะเลปีศาจ หานลี่มองดูจานหยกที่ลอยอยู่ตรงหน้าอย่างสงบเงียบโดยไม่แม้แต่จะกระพริบตา หลังจากผ่านไปเนิ่นนานแผ่นหยกก็ส่งเสียงวิงวิงดังขึ้นอีกครั้งเส้นแสงสีขาวหลายสายแผ่กระจายออกมาจากจานหยกนั้นหลอมรวมควบแน่นกลายเป็นวงเวทสีขาววงหนึ่ง เงาร่างสีเทาคลุมเครือมองเห็นไม่ชัดเจนร่างหนึ่งยืนอยู่ในวงเวทนั่นคือทูตพิเศษของพันธมิตรอนิจจังผู้นั้นที่เคยถ่ายทอดภารกิจให้หานลี่ก่อนหน้านี้ ร่างสีเทากล่าวตรงเข้าประเด็นในทันที มังกรสิบห้าคาดไม่ถึงอย่างแท้จริงว่าเจ้าจะสามารถฟื้นคืนชีพเมล็ดพันธุ์นั้นขึ้นมาได้จริงๆทั้งยังใช้เวลาไปเพียงไม่ถึงหนึ่งปีอีกด้วยผู้อาวุโสในพันธมิตรท่านนั้นค่อนข้างสนใจใคร่รู้อย่างมากจึงไว้วานให้ข้ามาสอบถามว่าเจ้าใช้วิธีการใดเจ้ายินดีที่จะแลกเปลี่ยนวิธีการนี้หรือไม่เจ้าสามารถแจ้งเงื่อนไขมาก่อนได้เลย หานลี่ฝืนยิ้มออกมาอย่างขมขื่นก่อนเอ่ยตอบโดยหลีกเลี่ยงที่จะกล่าวถึงจุดสำคัญที่อาจก่อให้เกิดความสงสัย นี่เกรงว่าคงจะทำให้ผู้อาวุโสท่านนั้นผิดหวังแล้วก่อนหน้านี้ข้าน้อยมีโชคโดยบังเอิญเคยได้รับของเหลวไม่ทราบชื่อมาหนึ่งขวดเล็กพร้อมกับดินวิญญาณห้าสีซึ่งข้าเคยทดสอบมาแล้วว่าสามารถฟื้นคืนชีพและปลุกพลังชีวิตให้กับโอสถปราณได้ดังนั้นข้าน้อยจึงกล้ารับภารกิจนี้ ก่อนหน้านี้ของเหลวนั้นมีเหลืออยู่เพียงไม่กี่หยดเพื่อกระทำภารกิจครั้งนี้ให้สำเร็จจึงถูกใช้ไปจนหมดสิ้นแล้ว ส่วนวิธีการจัดสรรปรับใช้ดินวิญญาณห้าสีนั้นหากผู้อาวุโสท่านนั้นมีความสนใจข้าน้อยก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนขอรับ ร่างสีเทาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นจึงเปลี่ยนเรื่องโดยไม่ได้สอบถามอันใดเพิ่มเติม น่าเสียดายจริงๆหากในภายภาคหน้าเจ้ามีโอกาสได้รับของเหลวเช่นนี้อีกเจ้าสามารถติดต่อข้าได้ตลอดเวลา ก่อนหน้านี้ผู้อาวุโสท่านนั้นเคยกล่าวไว้แล้วว่าเจ้าสามารถแลกเปลี่ยนเป็นวัตถุเซียนได้หนึ่งชิ้นเอาล่ะ เจ้าได้กระทำภารกิจทดสอบนี้สำเร็จแล้วนับจากวันนี้เป็นต้นไปเจ้ากลายเป็นสมาชิกระดับสีเขียวของพันธมิตรนี้อย่างเป็นทางการแล้วนี่คือหน้ากากอันใหม่เจ้าเก็บไว้ให้ดี หลังจากกล่าวจบร่างสีเทาก็โบกมือคราหนึ่งแสงสีเขียวสายหนึ่งพุ่งออกมาจากจานหยกตกลงไปในมือของหานลี่ที่แท้เป็นหน้ากากศีรษะวัวสีเขียวใบหนึ่ง เมื่อมองดูรูปลักษณ์ของมันแล้วนอกจากสีสันที่เปลี่ยนจากสีน้ำเงินเป็นสีเขียวแล้วอย่างอื่นดูเหมือนจะไม่มีสิ่งใดแตกต่างกันแม้แต่เลขหนึ่งและห้าที่อยู่ตรงกลางหว่างคิ้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง ขอบพระคุณมากขอรับใต้เท้าทูตพิเศษหานลี่ถือหน้ากากสีเขียวพลางโค้งคำนับขอบคุณให้กับร่างสีเทาในวงเวท ร่างสีเทาไม่ได้เอ่ยอันใดอีกเพียงโบกแขนคราหนึ่งได้ยินเสียงปังดังขึ้นร่างสีเทาพลันหายไปอย่างไร้ร่องรอย วงเวทสีขาวโดยรอบก็สลายหายไปเช่นกัน ทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบดังเดิม หานลี่ลูบไล้ลายเส้นหนาแน่นที่ยิบบนหน้ากากรู้สึกได้ถึงคลื่นผันผวนแปลกประหลาดที่โคจรอยู่บนหน้ากากหานลี่พลันมีความคิดในใจบางอย่างจึงถอดหน้ากากสีน้ำเงินอันเก่าออกจากนั้นจึงสวมหน้ากากอันใหม่บนใบหน้าของตนเองอย่างนุ่มนวล หลังจากที่สวมหน้ากากสีเขียวแล้วบนหน้ากากพลันปรากฏประกายแสงเรื่อเรืองสั่นกระเพื่อมขึ้นราวกับระลอกคลื่น ส่วนหน้ากากสีสลัวสีน้ำเงินที่เพิ่งถอดออกพลันแตกสลายไปอย่างกระทันหันโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ครู่ต่อมาข้อความสีทองชุดหนึ่งปรากฏขึ้นในห้วงความคิดของหานลี่ สิ่งที่ข้อความนี้ได้บันทึกไว้ก็คือวิธีการใช้งานหน้ากากนี้ในรูปแบบต่างๆนอกเหนือจากการแปลงโฉมการปรับเปลี่ยนลมปราณและการส่งเสียงทางลมปราณที่เป็นรูปแบบการใช้งานแต่เดิมแล้วยังมีวิธีการใช้งานอื่นเพิ่มเติมเช่นวิธีการประกาศภารกิจวิธีการแลกเปลี่ยนทรัพยากรกับสมาชิกอื่นในระดับเดียวกันเป็นต้น หลังจากที่หานลี่รับรู้รายละเอียดทั้งหมดแล้วจึงชี้นิ้วไปที่จุดกึ่งกลางหว่างคิ้วของหน้ากากจากนั้นจึงเริ่มร่ายเวทประหลาดบทหนึ่งอย่างไร้ซุ้มเสียง เมื่อการร่ายเวทสิ้นสุดลงประกายแสงสีเขียวเรื่อเรืองสายหนึ่งพลันสว่างวาบขึ้นบนหน้ากากราวกับสายลมโชยพลิ้วทั้งยังดูเหมือนระลอกคลื่นกระเพื่อมไหววงเวียนแผ่กระจายออกไปทั่วทั้งห้องลับ เมื่อประกายแสงสีเขียวแผ่ปกคลุมไปทั่วทั้งห้องลับแล้วภาพเสมือนจริงของแผ่นอาคมใหญ่ยักษ์ภาพหนึ่งที่มีขนาดเกือบเต็มผนังห้องลับพลันปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าของหานลี่ แผ่นอาคมนี้มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสปกคลุมไปด้วยประกายแสงสีเขียวสลัวคลุมเครือล้อมรอบด้วยอัครเวทอันสลับซับซ้อนตรงกลางแผ่นอาคมมีวังวนรูปวงกลมขนาดเท่าปากหลุมกำลังโคจรหมุนวนอยู่อย่างเชื่องช้าทั้งยังปลดปล่อยคลื่นมิติผันผวนแผ่กระจายออกมา ด้วยขอบเขตของวังวนนั้นจึงทำให้แผ่นอาคมทั้งหมดถูกแบ่งแยกออกเป็นสองด้านด้านซ้ายและด้านขวาตำแหน่งด้านบนของทางด้านซ้ายขีดเขียนคำว่าภารกิจส่วนทางด้านขวาขีดเขียนคำว่าการแลกเปลี่ยนสิ่งของเอาไว้ ขณะที่หานลี่กำลังมองดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนบนพื้นผิวของแผ่นอาคมพลันมีประกายแสงสีทองสายหนึ่งสว่างวาบขึ้นตัวอักษรสีทองมากมายปรากฏขึ้นบนแผ่นอาคมนั้นส่วนใหญ่จะเป็นรายละเอียดและกฎเกณฑ์บางอย่างที่ต้องปฏิบัติตามในการแลกเปลี่ยนระหว่างกัน เนื่องจากการแลกเปลี่ยนสิ่งของภายในพันธมิตรนั้นจำเป็นต้องดำเนินการข้ามเขตแดน ดังนั้นสิ่งของที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนทั้งหมดล้วนผ่านการประเมินมูลค่าและรับรองโดยผู้เชี่ยวชาญของพันธมิตรอนิจจังโดยมีการระบุระดับคุณภาพขององค์สิ่งของข้อดีและข้อเสียโดยรวมแม้แต่แหล่งที่มาของสิ่งของก็จะถูกทำเครื่องหมายกำกับไว้ในภาพรวมเบื้องต้นจึงทำให้การแลกเปลี่ยนสิ่งของนี้มีความเป็นธรรมในระดับหนึ่ง นอกจากนี้ในกรณีที่มีการผิดสัญญาหรือละเมิดข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนสิ่งของผู้ที่ละเมิดข้อตกลงนั้นจะถูกพันธมิตรลงโทษอย่างหนักในกรณีที่ร้ายแรงมากอาจถึงขั้นสูญเสียสถานะสมาชิกไปอย่างถาวร หลังจากอ่านจนจบแล้วตัวอักษรเหล่านี้พลันเลือนหายไป หานลี่สูดหายใจเข้าลึกๆเฮือกหนึ่งจากนั้นจึงเพ่งมองบนแผ่นอาคมนั้นอีกครั้ง จึงเห็นว่าในรายการภารกิจทางด้านซ้ายของแผ่นอาคมนั้นมีตัวอักษรเล็กๆเขียนไว้ในแนวตั้งเนื้อหาส่วนใหญ่เป็นการอธิบายรายละเอียดเบื้องต้นในภาพรวมของภารกิจต่างๆรวมถึงรางวัลที่จะได้รับหลังจากกระทำภารกิจสำเร็จแล้วก็มีการทำเครื่องหมายกำกับไว้ด้านหลัง หานลี่อ่านดูคร่าวๆจึงพบว่าในบรรดาภารกิจเหล่านี้มีทั้งการประกาศตามหาคนประกาศรับสมัครมือสังหารการรับสมัครผู้บำเพ็ญเซียนเพื่อจัดตั้งทีมสำรวจแดนลับรายละเอียดของภารกิจมีความหลากหลายแตกต่างกันไปโดยสิ้นเชิงส่วนรางวัลตอบแทนก็แตกต่างกันไปเช่นกัน ส่วนการแลกเปลี่ยนสิ่งของที่อยู่ทางด้านขวาของแผ่นอาคมนั้นเนื้อหาส่วนใหญ่ค่อนข้างซับซ้อนอยู่บ้างในบรรดาสิ่งของที่นำมาแลกเปลี่ยนกันนั้นถูกจัดหมวดหมู่เป็นประเภทใหญ่ๆไว้ดังนี้ โอสถปราณสมุนไพรวินอาวุธเวทยันต์และคัมภีร์โบราณเป็นต้น โดยในแต่ละประเภทยังแบ่งออกเป็นหมวดหมู่ย่อยลงไปอีกหลากหลายชนิดลดหลั่นกันลงไป สายตาของหานลี่กวาดผ่านไปตามหมวดหมู่เหล่านี้จากนั้นสายตาจึงไปหยุดอยู่ที่หมวดคัมภีร์โบราณหานลี่ตรวจดูอย่างตั้งใจระมัดระวัง ในหมวดคัมภีร์โบราณยังรวบรวมคัมภีร์ประเภทต่างๆไว้ไม่น้อยมีทั้งดีและไม่ดีส่วนใหญ่เป็นวิชาเกี่ยวกับการฝึกฝนบำเพ็ญเพียรโดยทั่วไปแต่คัมภีร์ที่เกี่ยวกับการบำเพ็ญเซียนเป็นเทพบรรพชนกลับมีไม่มากนัก แม้แต่คัมภีร์ที่หมุนเวียนอยู่ในตลาดน่านน้ำทะเลวายุทมินยังมีมากกว่า ส่วนคัมภีร์ที่เกี่ยวกับการบำเพ็ญเซียนของเซียนพิภพระดับสูงนั้นกลับมีน้อยยิ่งกว่าน้อยอย่างเห็นได้ชัด หลังจากที่หานลี่ค้านหาวนไปวนมาเป็นเวลาเกือบสามชั่วยามทันใดนั้นแววตาพลันสว่างวาบขึ้นเมื่อเห็นวิชาของเซียนพิภพธาตุธรณีที่มีชื่อว่าเคล็ดวิชาธรณีหลอมโลกา ตามรายละเอียดโดยรวมเบื้องต้นที่แนบมากับวิชานี้อันที่จริงระดับขั้นของมันนั้นไม่ต่ำเลย เมื่อฝึกสำเร็จอย่างน้อยก็สามารถบรรลุถึงระดับเซียนทองได้ แต่เมื่อหานลี่มองเห็นข้อกำหนดในการแลกเปลี่ยนที่กำกับไว้ด้านหลังวิชานี้พลันรู้สึกเย็นเยียบในใจเพราะสิ่งที่ต้องการแลกเปลี่ยนกลับเป็นผลเขี้ยวมังกรเพลิงต้นกำเนิดที่สุกงอมเต็มที่หนึ่งผล ตามคำอธิบายนั้นผลไม้นี้เป็นสมบัติวิญญาณฟ้าดินที่มีพลังแห่งกฎเกณฑ์ธาตุอัคคีสถานที่ที่ผลไม้นี้สามารถเจริญเติบโตได้นั้นหายากอย่างยิ่งอีกทั้งกว่าจะเติบโตสุกอมเต็มที่ก็ต้องใช้เวลาเป็นหมื่นปีขึ้นไปเมื่อผลไม้นี้สุกงอมเต็มที่แล้วจะมีลักษณะค่อนข้างคล้ายคลึงกับผลไม้สวรรค์ทมิฬก่อนหน้านี้ ไม่เพียงเท่านี้เมื่อผลไม้นี้เริ่มติดผลกลิ่นหอมอันเข้มข้นของมันจะรั่วไหลออกมาจึงมักถูกสัตว์อสูรอื่นกลืนกินก่อนที่มันจะเติบโตสุกงอมเต็มที่ดังนั้นผลเขี้ยวมังกรที่สุกงอมจึงหาได้ยากเย็นยิ่งต่อให้มีเงินก็ไม่สามารถซื้อหาได้ในท้องตลาด หานลี่จึงจำใจต้องละทิ้งวิชานี้ไปโดยไม่มีทางเลือกและมองหาคัมภีร์อื่นต่อไป ประมาณครึ่งชั่วยามต่อมาหานลี่ก็ค้นพบวิชาของเซียนพิภพอีกวิชาหนึ่งซึ่งมีระดับทักษะได้กว่าธรณีหลอมโลกาก่อนหน้านี้มีชื่อว่าภูผาสวรรค์เยือกแข็งซึ่งเป็นวิชาธาตุน้ำแข็งที่มีคุณลักษณะอยู่ภายใต้ธาตุวารีหากฝึกฝนบำเพ็ญอยู่ภายในน่านน้ำทะเลวายุทมินก็นับว่าเหมาะสมและสะดวกไม่น้อย อย่างไรก็ตามข้อตกลงในการแลกเปลี่ยนนั้นกลับมีความยากลำบากคล้ายคลึงกันโดยผู้ที่ต้องการแลกเปลี่ยนต้องไปยังสถานที่อันตรายแห่งหนึ่งในดินแดนเซียนเป่ยหานเพื่อกระทำภารกิจค้นหาสิ่งของอย่างหนึ่งเป็นเวลาถึงหนึ่งร้อยปีอีกทั้งไม่ว่าจะสามารถค้นหาสิ่งของที่ต้องการได้หรือไม่ขอเพียงไม่ได้สิ้นชีพระหว่างกระทำภารกิจนี้ก็สามารถรับวิชานี้ไปได้ หลังจากหานลี่อ่านจบแล้วแน่นอนว่าย่อมต้องขมวดคิ้วและส่ายศีรษะไปมาอยู่หลายครั้ง วันเวลาได้ผ่านพ้นไปหนึ่งวันหนึ่งคืนแล้วในช่วงเวลาดังกล่าวหานลี่แทบจะพลิกฟ้าคว่ำดินเพื่อค้นหาวิชาฝึกฝนบำเพ็ญแต่นอกเหนือจากวิชาเซียนพิภพระดับสูงสองวิชาก่อนหน้านี้แล้วในที่สุดหานลี่ก็ค้นพบอีกเพียงหนึ่งวิชาเท่านั้นวิชานี้มีชื่อว่าคัมภีร์วารีหนักทะเลปีศาจ วิชานี้พูดไปแล้วก็ค่อนข้างแปลกพิสดารอยู่ไม่น้อยไม่เพียงแต่จะสามารถใช้พลังแห่งศรัทธามาช่วยในการหลอมรวมควบแน่นพลังแห่งกฎเกณฑ์วารีได้เท่านั้นแต่ยังสามารถหลอมกลั่นวารีมวลหนักจากน้ำทะเลได้อีกด้วย โดยขั้นตอนการหลอมกลั่นนี้ยังช่วยให้ผู้ที่ฝึกฝนวิชานี้สามารถนำไปช่วยยกระดับพลังปราณเซียนได้อีกด้วย เรียกได้ว่าลงทุนครั้งเดียวได้กำไรสองต่อ ตามคำอธิบายโดยรวมของวิชานี้ขั้นตอนในการหลอมกลั่นวารีหนักของวิชานี้มีทั้งหมดเก้าขั้น โดยหลักการแล้วสามารถช่วยให้ผู้ฝึกฝนสามารถทะลวงผ่านขอบเขตของเซียนเที่ยงแท้กลายเป็นเซียนทองที่อยู่ในระดับสูงขึ้นไปได้ ส่วนเหตุผลที่บอกว่าโดยหลักการแล้วสามารถทำได้นั้นเป็นเพราะก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีผู้ใดฝึกฝนจนสำเร็จมาก่อนนี่มิใช่ว่าวิชานี้มีความลึกซึ้งเกินไปจนยากต่อการฝึกฝนตรงกันข้ามระดับความยากในการฝึกฝนวิชานี้กลับมีน้อยกว่าการฝึกฝนบำเพ็ญของสองวิชาก่อนหน้านี้มากนัก เพียงแต่ในการฝึกฝนบำเพ็ญวิชานี้ขั้นตอนการหลอมกลั่นวารีหนักนั้นค่อนข้างยุ่งยากไม่ใช่เรื่องง่ายดายทั้งจำเป็นต้องใช้เวลายาวนานอย่างยิ่งนอกจากนี้หากระดับการฝึกฝนในอนาคตยิ่งสูงขึ้นเท่าใดก็ยิ่งจำเป็นต้องใช้เวลายาวนานมากขึ้นเท่านั้น เซียนพิภพท่านนั้นที่สร้างวิชานี้ขึ้นมาสามารถหลอมกลั่นวารีหนักได้เพียงสามขั้นซึ่งเทียบได้กับลำธารเล็กๆสายหนึ่งเท่านั้นแต่กลับเสียเวลาไปเกือบห้าแสนปีจึงสามารถเข้าสู่ระดับเซียนเที่ยงแท้ขั้นกลางได้อย่างยากลำบากทุลักทุเลในที่สุดทำให้เป็นที่ขบขันหัวเราะเยาะเย้ยของสหายร่วมวิธีอยู่ชั่วเวลาหนึ่ง ต่อมาภายหลังเซียนพิภพท่านนั้นไม่สามารถอดทนต่อความก้าวหน้าที่เชื่อองค์ช้าอย่างยิ่งงอในการหลอมกลั่นวารีหนักในขั้นถัดไปได้จึงเปลี่ยนไปฝึกฝนบำเพ็ญวิชาอื่นแทนแล้วตามการประเมินของเซียนพิภพท่านนั้นหากต้องการสำเร็จวิชานี้อีกหกขั้นถัดไปเกรงว่าอาจต้องเสียเวลาไปอย่างน้อยอีกหลายสิบล้านปี สำหรับเรื่องนี้หานลี่ไม่ได้ใส่ใจแม้แต่น้อยถึงอย่างไรตนเองก็ไม่ได้มีเจตนามุ่งสู่วิถีแห่งเซียนพิภพอยู่แล้ว เหตุผลที่ต้องการฝึกฝนบำเพ็ญวิชาของเซียนพิภพก็เป็นเพียงหนทางแก้ปัญหาชั่วคราวในการฟื้นฟูพลังปราณของตนเองเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นเนื่องจากวิชานี้มีข้อจำกัดในการฝึกฝนเช่นนี้อยู่เงื่อนไขสำคัญในการแลกเปลี่ยนเมื่อเทียบกับวิชาทั้งสองก่อนหน้านี้จึงค่อนข้างง่ายดายกว่ามากนักเพียงแค่ต้องการแลกเปลี่ยนกับวัตถุสิ่งของใดก็ได้ที่มีพลังแห่งกฎเกณฑ์ทัดเทียมกันเท่านั้นนั่นก็เพียงพอแล้ว หลังจากตัดสินใจได้แล้วหานลี่จึงใช้สองนิ้วแตะไปที่หว่างคิ้วของตนเองทันใดนั้นประกายแสงสีเขียวสายหนึ่งพุ่งออกมาและตกลงไปบนแผ่นอาคมตรงตำแหน่งที่เขียนว่าคัมภีร์วารีหนักทะเลปีศาจจากนั้นจึงแทรกซึมเลือนหายไป หลังจากรออยู่ประมาณหนึ่งถ้วยชาบนแผ่นอาคมพลันปรากฏประกายแสงสว่างวาบขึ้นเปล่งแสงสีเขียวสว่างไสวไปทั่วทั้งห้องลับ เมื่อแสงสีเขียวจางหายไปภาพลวงตาของบุรุษผู้หนึ่งสวมหน้ากากศีรษะแมวดาวสีเขียวพลันปรากฏขึ้นคนผู้นี้มีรูปร่างสูงใหญ่ผิดปกติลักษณะท่าทางสง่างามน่าเกรงขามบนร่างสวมเสื้อผ้าของชนต่างเผ่าพันธุ์ที่ดูแปลกประหลาดค่อนข้างแตกต่างจากเครื่องแต่งกายปกติทั่วไปดูแล้วน่าจะไม่ใช่เผ่าพันธุ์มนุษย์ บุรุษผู้นั้นกำหมัดข้างหนึ่งคำนับทักทายต่อหานลี่ก่อนเอ่ยสอบถามขึ้น สหายนักพรตท่านนี้ตัดสินใจเลือกคัมภีร์วารีหนักทะเลปีศาจของข้าใช่หรือไม่ ซุ้มเสียงของคนผู้นี้ดังกังวานอย่างยิ่งแต่น้ำเสียงกลับค่อนข้างสุภาพนุ่มนวล หลังจากคำนับทักทายกลับไปแล้วหานลี่ก็เอ่ยถามเข้าประเด็นในทันที ถูกต้องตามที่ท่านแจ้งไว้ท่านต้องการแลกเปลี่ยนกับวัตถุสิ่งของใดก็ได้ที่มีพลังแห่งกฎเกณฑ์ทัดเทียมกันแต่ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนถึงปริมาณที่ต้องการข้าจึงอยากรบกวนสหายนักพรตท่านช่วยอธิบายเพิ่มเติมสักเล็กน้อย จบตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม